It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
และตรงนี้ครับ Jacob ครับไปน้องซีเครตได้ครับและ Ezqelusia เดินดันมาแล้วครับอุจิฮะ Jacob ครับซ้ำเป็นซีเครตไปครับและ Ezqelusia สเปย์สเปย์และหลบมาได้ครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่ครับได้อยู่นะ นี่ครับหลบเข้ามาครับ เอส คิว ขับรถผ่านเข้ามากลางดงตีนและเรียบร้อยครับธนวัฒน์เกี่ยวหนึ่งธนวัฒน์เกี่ยวสองอ๋อไม่ใช่ครับเป็น Jacob ครับที่เกี่ยวอีกหนึ่งคนครับ ที เอส คิว จบอันดับที่แปดไปครับโอ้น่าเห็นใจของน้องๆจริงๆครับมันเข้าไม่ได้แล้วจริงๆนะครับต้องขับแมงตะไซค์พุ่งเข้ามาแบบนี้แหละครับ เมื่อกี้ผมก็ใจหายนะ เรียบร้อยครับเดอะเรียลจบอันดับที่เจ็ดไปครับตอนนี้ MiTH ครับกำลังตีใส่ทาง Intent ครับ Intent ครับ และเป็นอุจิฮะ Jacob กับทาง Ezqelusia โอ้เป็นธนวัฒน์อุจิฮะ Jacob ช่วยกันปิดอย่างรวดเร็วไฟจบไวมากครับ MiTH ครับแปด คิวต่อเนื่องครับเฮ้ย หรือว่าจะเป็นมิตรกันนะ หรือว่าจะเป็นมิตรกันนะ ตรงนี้ครับแชมป์โยครับมาตั้งปืนรอเมจิกตั้งชัวป้าบครับตัวป้าบป้าบเลยนะตรงนี้ครับสโมกครับ Duckmanz ครับสโมกครับ วินาทีนี้ครับใครคอมแรงกว่าคนนั้นชนะครับ Duckmanz มีกรอซ่าด้วยนะครับเอาเลยครับสโมกครับกี่ลูกก็ไม่รู้นะแต่ก็จะเยอะครับเยอะสัตว์เลยด้วยครับอุ้ยกระโดดใจมาตรงหน้าแต่ก็ยังไม่โดนนะครับตรงนี้ Duckmanz เปลี่ยนปืนเคาะเปลี่ยนปืนกลและอุจิฮะ Jacob ครับวิ่งเข้าไปนำเข้าไปข้างในวงอ่าวข้างในบ้านแล้วครับตรงนี้ยืนรอครับ Duckmanz ครับต้องต้องต้องเคไปครับจับไม่ยิงไม่จับจริงๆนะครับตรงนี้ครับสเปย์สเปย์สเปย์ ได้ครับและเป็น Ezqelusia ครับที่น้องนัชชาไปครับและธนวัฒน์ครับเดินนำมาครับและโอ้โหเซียวลีครับโดนน็อกมาจากวอลล็อปอะคาเดมี่เหมือนกันครับและตรงนี้สเปย์ไปโอ้โห airdrop สองกล่องนะครับสำหรับทาง MiTH ครับและตรงนี้ Duckmanz ฉีกมุมมาฉีกมุมมาพยายามยิงเคาะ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 โอ้ต่อยต่อยเลือดเหลือหนึ่งครับหลบเข้ามาได้ครับ MiTH กำลังจะปิดแชมป์หรือเปล่าครับอุชิฮะ Jacob ครับตั้งปืนรอครับ และเห็นเห็นหัวเป็นแพรมและนพดลครับ ซ้ำครับซ้ำทั้งตองเคนและเสี่ยวลีไปครับและตรงนี้ปีนออกมาเรียบร้อยครับเมจิอีสปอร์ตจบอันดับที่สามครับและ MiTH กำลังจะแชมป์ครับ MiTH กำลังจะแชมป์ตรงนี้สเปรย์ไปได้อยู่ครับต่อยต่อยอยู่ในบ้านนะครับ และตรงนี้โอ้ต่อยต่อยครับน็อกทางอา Jacob ไปได้ครับส่วน Duckmanz ก็ trade ได้ครับเหลือคนเดียวและไม่รอดเป็นธนวัฒน์ที่ปิดไป MiTH แชมป์สิบเอ็ด kill ครับ โอ้ โอ้ my god เฮ้ยแชมป์เกมสุดท้ายโอ้ MiTH เขามาสายเกมสุดท้ายจริงๆนะครับ สายเกมสุดท้ายจริงๆนะครับโอ้โหเอาเรื่องนะผมบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดนะครับเรียบ